เอาล่ะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการประกาศตัวเลข CPI ของสหรัฐที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าจะเทรดกันยังไง เราจะมาแกะคู่มือฉบับ Professional ให้กลายเป็น Playbook ที่ชัดเจนเอาไปใช้ได้จริงกันเลยครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญที่สุดเลย เงินเฟ้อมันกำลังลดลงน่ะ ใช่ แต่ประเด็นคือมันลดลงเร็วพอหรือยังคำถามง่ายๆแค่นี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนหัวใจหลักที่นักลงทุนทั้งโลกกำลังจ้องมองกันอยู่ และมันจะเป็นตัวชี้ชะตาทิศทางตลาดหลังประกาศตัวเลขเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูกลยุทธ์กันแบบเต็มๆเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อน มาดูกันว่า เอ๊ะ ตอนนี้ตลาดโดยรวมเขาคิดอะไรกันอยู่ อะไรคือฉากหลังที่กำหนดว่าตลาดจะตอบสนองกับตัวเลขยังไง คืออย่างนี้ครับ ภาพรวมเนี่ยเงินเฟ้อมันดูเหมือนจะชะลอตัวลงนะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณราคาพลังงานที่มันถูกลง แต่ตลาดไม่ได้มองแค่นั้นครับ จุดที่ทุกคนโฟกัสจริง ๆ จ้องเขม็งกันเลยเนี่ยก็คือตัวเลข Core CPI ครับ ไอตัวที่ไม่รวมอาหารกับพลังงาน เพราะนี่แหละคือของจริง นี่คือตัวเลขที่ Fed จะใช้ตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไงกับดอกเบี้ยต่อ ทีนี้เรามาลองมองการประกาศตัวเลขครั้งนี้ให้เป็นเหมือนละครเรื่องหนึ่งดีกว่าครับ ซึ่งมันมีฉากจบที่เป็นไปได้อยู่ 3 แบบหรือ 3 องก์นั่นเอง เราจะมาดูกันทีละองก์เลยว่า ถ้าเรื่องราวมันออกมาแบบนี้ สินทรัพย์ต่างๆ เนี่ยมันจะไปทางไหนกัน มาเริ่มกันที่องก์แรกเลยครับ ฉากที่ดีที่สุด bullish ถ้าตัวเลข CPI ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ โอ้โห ตลาดนี่จะเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย มันคือสัญญาณไฟเขียวชัดๆ ว่าเงินเฟ้อกำลังจะจบแล้ว แล้วมันก็จะไปจุดพลุให้กับสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคให้พุ่งกระฉูดเลย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสภาวะ risk on นั่นแหละครับ ต่อมาองก์ที่ 2 ครับ อันนี้คือฉากที่แบบก็ตามนั้นแหละ เป็นไปตามคาด ถ้าตัวเลขออกมาตรงเป๊ะกับที่ตลาดคาดการไว้ มันก็จะเหมือนกับตลาดก็ยักไหล่ใส่ครับ คือมันไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้แย่ลง ทุกอย่างก็จะนิ่งๆ ซึมๆ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ เพื่อรอดูข้อมูลตัวต่อไป และสุดท้ายองก์ที่ 3 ครับ นี่คือฉากที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ฝันร้ายของตลาดเลย ถ้าตัวเลขมันเซอร์ไพรส์ออกมาสูงกว่าคาด มันเหมือนมีคนเอาน้ำเย็นเจี๊ยบมาสาดใส่หน้านักลงทุนเลยครับ ความหวังที่ว่า Fed จะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้น่ะเหรอ ลืมไปได้เลย ตลาดต้องกลับมาตั้งหลักคิดใหม่กันหมดเลยล่ะครับ อ่ะสรุปให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยนะครับ ถ้า CPI ออกมาต่ำผู้ชนะก็คือหุ้นเติบโต พันธบัตร แล้วก็ทองคำครับ กลุ่มนี้จะยิ้มเลย แต่ถ้า CPI ออกมาสูง ผู้ชนะก็คือดอลลาร์สหรัฐที่จะแข็งโป๊กขึ้นมาทันที ส่วนผู้แพ้ก็คือสินทรัพย์อื่นๆที่เหลือ เจ็บตัวกันทั่วหน้าครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นคือกลยุทธ์การเทรดในช่วง 30 นาทีแรก หลังประกาศตัวเลข ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โอ้โห โกลาหลสุดๆ เรามาดูแผนการเล่นแบบจับเวลากันเลยครับ ให้มองไทม์ไลน์นี้เป็นเหมือนแผนที่เลยครับ มันจะช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนก ไม่หลงทางท่ามกลางความผันผวนสุดๆ ในช่วงแรก เราจะแบ่งเป็น 4 step ง่ายๆนะครับ คือช่วงเตรียมตัวก่อนข่าวออก ช่วง 5 นาทีแรกที่ต้องสังเกตการณ์จากนั้น 5-15 นาทีคือช่วงเข้าเทรด และสุดท้ายคือการบริหารจัดการเทรดครับ ในช่วงก่อนประกาศหรือก่อนที่พายุจะเข้านั่นแหละครับ หน้าที่ของเราคือเตรียมตัวให้พร้อม หลักการง่ายมากครับ คือลดความเสี่ยงลง อย่าไป all in หรือใช้ leverage สูงๆเด็ดขาด แต่ให้เตรียมคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าไว้ เตรียมแผนให้พร้อม พอทิศทางมาชัดเจนเมื่อไหร่ เราจะได้กระโจนเข้าไปได้อย่างมั่นใจ และนี่คือกฎทองคำที่ต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ อย่าไล่ตามแท่งเทียนแท่งแรก ย้ำอีกครั้งนะครับ อย่าไล่เด็ดขาด เพราะการพุ่งขึ้นหรือดิ่งลงในช่วง 5 นาทีแรกเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นแค่สัญญาณหลอก เป็นกับดักกระทิง กับดักหมี หรือ bull slash bear trap นั่นแหละครับ ความอดทนรอคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อ แล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหนสัญญาณจริง อันไหนสัญญาณหลอก ง่ายๆเลยครับ เช็ค 3 อย่างนี้พร้อมกัน 1. ตัวเลข Core CPI มันชัดเจนไหมว่าสูงหรือต่ำกว่าคาด 2. ผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปี มันวิ่งไปทางเดียวกันหรือเปล่า และ 3. ดัชนีดอลลาร์สหรัฐมัน confirm ทิศทางนั้นด้วยไหม ถ้าทั้ง 3 ข้อนี้มันไปด้วยกันหมด นั่นแหละครับ คือสัญญาณของจริง พอเราได้สัญญาณที่ confirm แล้วเนี่ย การตัดสินใจมันก็จะง่ายเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ ถ้าเช็คแล้วเป็นสถานการณ์ risk on คือ CPI ต่ำ bond yield ลด ดอลลาร์อ่อน ก็ลุยตามแผน risk on ได้เลย แต่ถ้ามันเป็น risk off คือตรงกันข้ามหมด ก็ต้องเข้าแผน risk off ครับ และถ้ามันไม่ชัดเจนล่ะคำตอบคือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ การอยู่เฉยๆบางทีก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเหมือนกัน เอาละครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาทบทวนหัวใจของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้กันอีกครั้งนะครับ สิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ การมีกระบวนการหรือ process ที่ดีและแข็งแกร่งเนี่ย มันสำคัญกว่าการพยายามไปคาดเดาว่าตัวเลขจะออกมาเท่าไหร่ เยอะเลยครับ ซึ่งมันก็พาเรากลับไปที่คำถามสำคัญตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละครับ ว่าจริง ๆ แล้วตลาดไม่ได้ถามว่าเงินเฟ้อมันลดลงไหม แต่ตลาดกำลังถามว่ามันลดลงเร็วพอที่ Fed จะเริ่มผ่อนคลายนโยบายได้แล้วหรือยัง การเข้าใจคำถามนี้ให้แตกฉานสำคัญกว่าการเดาตัวเลขเป๊ะๆซะอีก และสุดท้ายแต่สำคัญที่สุดเลยครับ นี่คือกฎเหล็ก 3 ข้อที่ห้ามแหกเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม 1. ทุกเทรดต้องมี stop loss 2. ขนาด position ต้องไม่ใหญ่เกินไป อย่าให้เกิน 1 ใน 3 ของพอร์ตต่อสัญญาณ และ 3. ถ้าเข้าเทรดไปแล้ว 15 นาที มันยังไม่ไปไหน ให้ออกมาก่อนเลยครับจำไว้เสมอว่าการปกป้องเงินทุนของเราเนี่ย มันสำคัญกว่าการทำกำไรซะอีก และทั้งหมดนี้ก็คือ Playbook สำหรับการเทรด CPI ครับ เรามีแผนการที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์แล้ว คำถามเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ ตลาดจะเลือกแสดงละครองค์ไหนให้เราได้ชมกัน ก็ต้องรอดูกันล่ะครับ